สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องสู้สู่ทุกคนครับมาพอกันอีกแล้วกับหมูแดง แอล พี จี ใช่แนวนะครับ หมูแดงหมูแดงพาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆเลยครับถ้าบ่แซ่บหมูแดงมาพาพี่น้องกินแน่นอนครับ วันนี้หมูแดงพาพี่น้องมากิน มะระขี้นกครับเน้นๆเลยครับบ่มีอิหยังเลยครับ มาพี่น้องมากินนำกันครับ หมูแดงจะส่วนมากจะเอามากินกับนั่นกับนี่มื้อนี้หมูแดงจะกินมะระเน้นๆเลยครับ มาพี่น้องกินด้วยกันแซ่บๆครับ ออกตัวก่อนนะครับว่าจะเบิดบ่พูดเลยครับ จำแก้วนิดนึง ขมเด็ดๆครับ คนบ่เคยกินก็จะว่าขมขมครับ แต่มดแดงกินทุกไอ้เป็นประจำบ่ขมเลยครับ กินกับปลาแดกบองนี่ครับ จับประโยชน์เลยครับ บ่เบิดออกพี่น้อง อันนี้พอครับ อิ่มพร้อมครับ จากนี้มดแดงขอบคุณพี่น้องสู้ๆทุกคนครับที่มาเบิ่งคลิปมดแดง แอล พี จี Channel นะครับ จังได้เบิ่งก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้มดแดงนำนะครับเด้ออีกอย่างหนึ่งก็ลืมกดกระดิ่งพร้อมครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆของมดแดงครับ เดี๋ยวคุณคลิปหน้าก็ไปพบกันใหม่ครับว่ามดแดงจะพาพี่น้องมากินอิหยังแซ่บๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สุดยอดมากครับมะระขี้นก แซ่บๆเลยครับ กินกับแจ่วบอง เผ็ด กันนี้ขอบคุณพี่น้องอีกรอบเลยกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย แซ่บสุดยอดเลยครับ